1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นภาพชัดเจนเพราะว่าหลังจากโดนคดีไปเนี่ยก็เงียบไปพักใหญ่
ครับ เก็บเนื้อเก็บตัวปลีกวิเวกนะ
แล้วก็พอจู่ๆเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ออกมานะฮะเริ่มตั้งแต่โพสต์ความในใจ
อืมฮึ อืมฮึ
23 นาที launch campaign ไอ้ยกเครื่องประเทศไทยยกเครื่องเพื่อไทย
อืม
นะฮะแล้วก็ประกาศที่จะจัดอีเวนต์ใหญ่ในวันพรุ่งนี้เนี่ยที่ในว่าเพื่อเตรียมความพร้อมของเพื่อไทยในการเลือกตั้ง
อืมฮึ
ขณะเดียวกันก็คู่ขนานไปก็คือเดินสายไปเยี่ยมคุณพ่อแล้วก็อย่างเนี้ยโปสเตอร์เนี้ยก็ชวนคิดนะ
มันต้องให้นักประชาสัมพันธ์หรือคนที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องของโฆษณาเนี่ย มันจะสะท้อนอะไรไหมพี่โก้
มันคล้ายๆพัฒนาการ ก็คือจากตั้งแต่ไทยรักไทยมาเขากี่พรรคแล้วผมจำชื่อพรรคไม่ค่อยได้
อ๋อพลังประชาชน
จนที่สุดก็คือ
อ๋อทอข้างล่างคือไทยรักไทย
ใช่ใช่ใช่
และขยับขึ้นมาโตขึ้นมาอีกหน่อยก็เป็นพลังประชาชน
อ่า อ่า
และจนกระทั่งมาเป็นเพื่อไทยที่ตัวใหญ่ๆ
อ่าที่เป็นหัวกลมไม่เป็นหัวตัด
อ๋อ อ๋อตอนแรกเป็นหัวตัดก่อน
อืมอืม อ่าใช่ใช่
นะฮะก็เลยมาเป็นหัวกลม
ฮะ
นี่คือยกเครื่องเพื่อไทย
อืมก็มีแคมเปญนี้ออกมานะฮะแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้จะเปิดตัว เตรียมความพร้อมเรื่องการเลือกตั้งแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเอ๊ะไอ้การเดินสายของแกนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยุทธศาสตร์เรียกคะแนนสงสารจาก
อืม
คุณพ่อนั่นแหละส่วนหนึ่ง
ครับ
ก็คู่ขนานไปก็คือการลงพื้นที่เดิมเนี่ยเราเข้าใจว่าอ๋อมันก็จะมีเลือกตั้งที่ศรีสะเกษมีเลือกตั้งที่กาญจนบุรีเพราะฉะนั้นก็คงต้องลงพื้นที่เพื่อ
อืม ครับ
ช่วยแต่ก็จู่ๆเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เปลี่ยน
อืม หักมุม
หักมุมนะไม่ไปเมืองกาญไปพื้นที่น้ำท่วมแทน
อุตรดิตถ์
แล้วก็เข้าใจว่าทีมกลยุทธ์เนี่ยคงบอกว่านี่เขากำลังไป birthday party กันที่
ที่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เนี่ยเราต้องใช้จังหวะนี้แหละ
ครับ
ที่จะให้เห็นว่าเราเนี่ยเข้าถึงมวลชนมากกว่า เขาใช้สโลแกนอะไรนะเพื่อไทยหัวใจ คือประชาชน
หัวใจคือประชาชนและในถุงยางชีพไม่ได้มีแค่ยางชีพและมีอะไรนะมีความหวัง
อ่า
ไปโตๆเลยอยู่ในถุงนั้น
อ่า อ่าในขณะที่ฝั่งหนึ่งนี่โอ้กำลัง birthday happy ใช่ไหมมันก็เหมือนไม่เห็น
ครับ คือประชาชนก็กำลังเดือดร้อนเนี่ยแล้วจะมา
ความทุกข์ร้อนของประชาชน
birthday จะมาป้อนกล้วยช้างอะไรกันในชั่วโมงนี้มันเวลาเหรอ
อ่า อ่ามาผูกข้อไม้ข้อมือกัน
ขอให้เป็นอีก4 ปี4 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 เดือนไม่พอต้องอยู่ต่ออีก4
อ่า อ่า
ปี
อืม
ดูเหมือนจะเป็นภาพตัดกัน
อ่า
คือเอาละเพื่อไทยเราพูดถึงกันไปแล้วแต่พีระพันธุ์จะไปต่อรวมไทยสร้างชาติเห็นบอกว่าปรับลุคเกี่ยวกับเรื่องของตัวย่อเป็นภาษาอังกฤษเป็นอะไรไปแล้วเหรอพี่โก้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยว แฟนคลับจะจำไม่ได้เอานะเพราะเขาจำแต่รทสช
อ่า
และไปเปลี่ยนเป็นอักษรย่ออะไรไม่รู้ผมก็จำไม่ได้มีคนบอกมานะเดี๋ยว
อืม
ก็อาจจะสร้างลุคใหม่ปรับลุคใหม่เพื่อให้เห็นว่าไม่ได้อยู่กับที่ไงนี่ไงเรากำลังจะไปต่อไง
อืมอืม
นะฮะนี่แหละและจะไปต่ออย่างไรก็ยังเป็นคำถามเดิมอยู่
ไอ้อันนี้ก็เป็นอีกแคมเปญหนึ่ง ทางการเมืองที่ออกมาแบบคนงงๆว่า
จะไปต่อยังไงเนี่ย
คุณจะไปต่อคุณจะไปยังไงมันไม่มีคนจะไปกับคุณ
ครับ
มันเหลือสักกี่คน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่โก้เพื่อให้ความเป็นธรรมนะไปต่อนะเป็นความตั้งใจเหมือนกับที่ดร.เอนะกำลังมีลูกศร4ดอก5ดอก
อืม
ที่เขากำลังจะขับเคลื่อนทิศทางเรื่องพรรคของเขาเนี่ย
อืม
พี่โก้ว่า2พรรคเนี่ยนะในกรุงเทพอะนะความน่าจะจับต้อง คนจะสนใจและจะแปลเป็นคะแนนเสียงเนี่ยใครจะได้มากกว่ากัน
คุณเอาเขตหรือเอาปาร์ตี้ลิสต์
รวม พี่โก้วัดทั้งสองทางแหละนะฮะปาร์ตี้ลิสต์ก็ถือว่าได้เพราะบางคนเขาไม่ไปเลือกเขตเนี่ยคือเขาจะเลือกทั้งสองอย่างก็ได้เอานะคือพรรคหนึ่งเนี่ย
ผมว่าไม่ใช่ทั้งคู่
พี่โก้
เขตก็ไม่มีตัว
โอ้โห
ใครเอาใคร
ชัดตะปูนเนี่ย นะฮะลูกชายเขาด้วยชื่นชอบพงษ์อุดมด้วย
โอ้ก็ อย่างเก่งก็ได้เขตตรงนั้นอ่ะ
ได้บางซื่อนะ
อ่า
เนี่ยเขายังได้นะถ้าไปต่อเนี่ยเขาได้มีที่หนึ่งแล้ว
อ่า อ่า
แล้วต้อง
แต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแคมเปญ
เขาไปต่อได้ไปต่อ
แล้วคุณพีระพันธุ์แกจะเอาปาร์ตี้ลิสต์มาจากไหน หนึ่งเสียงนี่ต้องได้เท่าไหร่
ก็ โอ้โหพี่โก้
6-7 แสนมั้ง
ประชาธิปัตย์900,000ได้มา3หรือ4ที่
อ่า
นะฮะประมาณเนี้ย
ลุงป้อมได้มาที่เดียว
ลุงป้อมได้ที่เดียวทั่วประเทศขนาดฮอตมากนะตอนนั้นนะพลังประชารัฐ
อ่า อ่าอ่า อ่า
นะได้ที่เดียว ต้องฮอตเท่ากับหรือไม่ก็ครึ่งหนึ่งของสมัยที่ลุงตู่ทำนั่นคือรวมไทยสร้างชาติ
อ่า
เอามาครึ่งหนึ่งของ4ล้านเอา2ล้านได้ไหม
ไม่มีทาง
<laughs> นี่ไงมันถึงต้องตั้งคำถามว่าเนี่ยจะกลับมาจะไปต่อเนี่ยแล้วจะไปยังไงเนี่ยไม่ได้เป็นเหนื่อยแทนนะพี่ก้อนะแต่มาคิดว่าจะไปยังไง
ไม่ ในขณะที่พรรคใหญ่เขาเนี่ยโอ้โห พลังดูดเป็นไดโว่เลยแล้วบ้านใหญ่ทุกบ้านก็อยากจะไปอยู่กับภูมิใจไทยไปอยู่กับกล้าทำอะไรพวกนี้นะ ไม่นับ
คือ
เพื่อไทยที่เขาคงสู้ล่ะนะ
ก็
แต่นี้ถามว่าบ้านใหญ่ก็ไม่มากับคุณ กระแส คุณก็ไม่มีชุดนโยบายเลยจะไปขาย
คนข้างๆล่าสุดผมเห็นใครนะ เดี๋ยวดิ อรรถวิทย์หรือว่าเป็นใครหรือว่า
ก็ทำหน้าไม่อยู่เลยซ้ำ
นี่ไปสมัครเข้าประชาธิปัตย์กันเยอะแยะแล้วคนเก่าคนแก่พวกนี้
สกลที
สกลทีพัทยากุลก็ไปด้วย
มันก็ไม่มีแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วเอาใครอ่ะ อ่ะนึกชื่อเร็วๆสิ มีคุณทัศน์คนเดียว
ก็
คนอื่นก็ไม่รู้ไพบูลย์เหรอ
โอ้โหเขาอยู่โน่นอยู่ลุงป้อม
เอาไพบูลย์นั่นอยู่กับลุงป้อม แล้วเหลือใครไม่เหลือ
นะเขากำลังจะปรับลุกกันไม่ใช่เหรอว่าพรรคลุงใหม่อย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ
เหลือเอ๊ะเดี๋ยวใครวะแม่เล็กติ๊กเหรอ
ผมไม่เลี้ยงติ๊กเนี่ยก็
ก็น่าจะกลับนู่นนะ
คือประชาธิปัตย์เขากำลังคืนรังกันนะเลือดเก่าไหลกลับนั่นคือเป็นการสะท้อนในสิ่งที่คุณเฉลิมชัยจะทำแต่ไม่สำเร็จ
แล้วจะเอากระแสมันก็ไม่ได้กระแสลุงตู่อีกต่อไปแล้ว ใช่ไหมมันไม่มีแล้วมันหมดไปแล้วเอากระแสอะไรกระแสปลุกชาตินิยมไทยกัมพูชาก็คุณพีระพันธุ์ไม่เคยพูดถึงเรื่องพวกนี้เลย
ไม่มีแล้ว ชาตินิยมก็ไม่ได้เพราะว่า
ไม่มี
ก็จบลง
แล้วก็ไปสนับสนุนคุณอิงตอนนั้น
ก็จบลงพร้อมๆกับเรื่องอังเคิลไงแล้วก็ยังอยู่ในแล้วจะถามหาชาตินิยมอะไรอีก
ถูกต้อง ก็ไม่ได้
นะก็ไม่ได้ชาตินิยมไม่มี
ชุดนโยบายด้านเศรษฐกิจ จะขายเรื่องพลังงานก็เห็นก็อยู่2 ปีเขียนกฎหมายไม่จบสักเรื่อง
รู้สึกว่าเนี่ยผมพูดไม่รู้ว่าคนแรกหรือเปล่าไม่รู้ว่าคุณพีระพันธุ์เนี่ยสร้างความหวังอยู่กลางทุ่งหวัง นะและวันนี้
เขาเรียกทุ่งลาเวนเดอร์
ตอนนี้มันก็ยังเป็นทุ่งหวังซึ่งเขาไม่ได้หวังกับคุณแล้วนะเพราะคุณยัง ล่างแก้นะนอนกันตีสองตีสามก็ว่าไปตรวจร่างกฎหมายเขาคงไม่ให้โอกาสมากลับมาร่างใหม่แล้วมั้งพี่โก้
ไม่ ก็โดยสรุปไม่รู้เอาอะไรไปขาย
โอเคเขาจะไปต่อก็ให้เขาไปแต่จะไปยังไงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนาทีเนี้ยก็
ยาก
อย่างที่เราพูดกันเมื่อศุกร์ที่แล้วนะก็ดูเหมือนพรรคหนึ่งเนี่ย หัวหน้าพรรคอยู่แต่ลูกพรรคไม่อยู่แล้วนะอันนั้นหัวหน้าพรรคอยู่แต่ก็ดูเหมือน จะ ขายไม่ได้แต่ลูกพรรคก็เตรียมที่จะไปอีกเหมือนกัน